สวัสดีครับมื้อนี้ ก็พามาเดินป่ามหาสมุนไพรครับพี่น้องครับ ในป่า ซุ่มน้ำที่อุดมสมบูรณ์ครับ มื้อนี้มากับเพื่อนสี่คนครับ มากับหมอออมครับ พามาเบิ่งสมุนไพรกันครับพี่น้องครับพา เบิ่งพันธุ์ไม้สวยๆครับ บ่ฮู้ต้นหยังครับต้นเล็กๆใบสวยๆครับใบลายสวยๆ เวลาต้นโตมามีดอกสวยงามครับ ดอกสีชมพูนะครับแม่นเลยครับต้นโตของเขาครับ ดอกสีชมพูงามครับ
ยืมเสียมเลยค่ะ
กล้วยไม้ดินก็สวยๆครับพี่น้อง ไม่ใช่กล้วยไม้สวยๆนะลูก
โอ้ยข้าวเย็นเหนือหัวใหญ่
ข้าวเย็นเหนือ
ค่ะ
ครับพี่น้องครับ ตอนนี้คุณหมอออมก็เจอ
เอา
ตอนนี้เขากลับมาเจออันข้าวเย็นเหนือกันแล้วครับพี่น้องครับมาเบิ่งด้วยล่ะ ยินดีบอกคุณหมอ พอข้าวเย็นเหนือแล้วครับพี่น้อง ได้หัวข้าวเย็นเหนือ แม่เลยจ้ะนี่ คุณหมอเห็นเครือมันอยู่ใส่สังครับเนี่ย
นี่เด้เครือมันนี่ นี่
นี่เครือข้าวเย็นเหนือครับอ๋อสวยสวยสวยใบสวยพี่น้องพี่ล่ะ
นี่เด้
ข้าวเย็นเหนือครับ
มันสิคล้ายๆเครื่อง สิคล้ายๆเครื่องแต่มันบ่มีหนาม
อ๋อ อ๋อที่เห็นใบลายๆสวยๆหน่อยๆนะคุณหมอเนาะ
แม่น ใบตอนนี้คือต้นใหญ่มันที่เรา
ต้นเล็กใบลายๆสวยงามครับ
ที่เราเห็นน่ะคือมันต้นน้อย
โอ้เจอแล้วครับ
ขุดเลิกๆมันหัวใหญ่อยู่
หัวใหญ่จ้ะ เจอข้าวเย็นเหนือครับ
หัวใหญ่สุดเท่าที่เราหาเจอแล้ว
เสียมนะตกคืน
เตรียมดีๆบ่เอามาดิ
เสียงบ่เป็นใจ หัวบางใหญ่ครับ คุณหมอคือหัวใหญ่ที่คุณหมอ
มันแม่นบ่ตัวนี้ แม่ห่างใหม่บ่
เดี๋ยวงัดเบื้องไหนเนาะ
มันสับเลยอยู่อ่อน เจ้าใหญ่ส่ำใด
หัวน้อยจ้ะ
บ่น้อย
ข้าวเย็นเหนือครับ สมุนไพรบำรุงร่างกายรักษาแก้มะเร็งครับพี่น้อง ข้าวเย็นเหนือครับ ยังมีหัวต่ออีกไปจ้ะ ยังเก่งคุณหมอ ก็ได้แล้วครับ ข้าวเย็นเหนือครับหัวน้อยๆ เบิ่งใบของเขาครับ นี่ใบของเขาครับ ใบมันๆครับ
ให้เพิ่นเปรียบเทียบระหว่าง
บ่มีหนามครับ เดี๋ยวไปหาต้นไม้ครับ
ไปทางไหนทางนี้บ่ ไม่ทางมา ค่อยๆไปทางนี้
ต้นไม้ต้นนี้ดอกใบที่สวยได้ยังหน่อยลูกเห็นบ่ ใบลายสวยๆ ใบลายมันใหญ่มันมีดอกสีชมพูงามๆ พุทธะเป็นยานี่ออมนี่ เอาใบไม้สวยๆเด้อพุทธะบนหัวห้องนี่นะ
เขาแม่นผักกูดบ่เนี่ย ป้าผักกูดได้หนึ่งไม่ได้
จ้ะ ของต้นเนาะ
เดี๋ยว ดมบ่กะฮู อืมของแท้จ้ะ
ของแท้บ่
ต้นเฟิร์น
ท่านไม่ไม่เรื่อย นี่แต่เครือไม้สวยๆครับ คิดว่าต้นเร็วก็ต้นเร็วก็มีครับคิดว่าครับ
อันนี้เหรอที่เอาไปใช้
คิดว่าเครือนั่นครับเครือ เอาเย็นเหนือครับคิดว่าครับ มาเบิ่งนู่นหลักพันเบิ่งเบิ่งพันไม้สวยๆครับ คุณหมอเจอยังบ่จ้า ดอกไม้ป่าสวยๆครับ สวยด้วยดอกไม้ป่าครับ คิดว่าเป็นต้นเร็วต้นหมัก คิดว่าเป็นต้นเร็วครับ ไม่ค่อยได้มาถากเปลือกไหม อ่ะมันไม่แปลกๆจ้า ผลของเขาแปลกๆครับพี่น้อง ไม่เถาเครือครับ นึกว่าแมงบ่งครับรู้ล่ะ คือบ่งนี่ครับ เพียงเป็นคนย่านแมงบ่งเด้อครับเด้อ คือบ่งนี่ครับ ดอกก็สวยงามเด้อต้นไม้ อ่าคือบ่งอีหลีครับล่ะ เลี้ยวไกลๆคือบ่งนี่ครับ อืม ลูกแข็งครับ นะครับ คือบ่งครับตัว
นี่คือคือก่อนมาซื้อ โอ๊ยไม่ทัน
ไม่รู้ต้นอะไรครับใหญ่มากครับ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ได้ขาตั้งกล้องนะมันมาด่า น่าจะอบเชยไทย เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม
เจอกล้วยไม้ดินแล้วครับ สวยมากครับ สีม่วงครับ ดอกสีม่วงสวย
สาม มาด่าง
ครับ กล้วยไม้ดินสวยๆครับพี่น้องมาดูล่ะ ดอกสีฟ้าครับ สีม่วงครับ สวยงามครับ เต็มป่าเลยครับ พูดนะเมื่อโค่นใบของเขาครับ ดอกสวยครับ เต็มธงเลยครับ สวยด้วยครับเด้อ กล้วยไม้ดินครับ ดอกสีม่วงสวย สวยงามเลยครับเด้อ กล้วยไม้พันธุ์นี่ครับ ดอกสีม่วงครับ ครับมื้อนี้อีสานบ้านดำติ๊กกับพามาเดินป่าครับพี่น้องครับ มาหาสมุนไพรกันครับ มากับเพื่อนๆครับ มื้อนี้ก็พามาเจอ พันธุ์ไม้สวยๆดอกไม้แปลกๆครับพี่น้องครับ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ อย่าลืมกดติดตามอันนี้ด้วยพี่น้องเด้อคลิปหน้า พ้อกันใหม่ครับมื้อนี้สวัสดีครับ